พวกมึงยับกันไปทั้งเส้นคุยเละพวกมึงเละพวกมึงเละกัน
เอาได้ไปเนี่ย ไอ้
ดูเป็นสตอเบอรี่นะทุกคนสู้สู้เต้ากวิ้น
ถ้าสมมติผมไม่บัตรประกันมันอุ้มผม
พี่ชายครับ รถคุณจังอะ ไอชื่ออะไรอะ หืม เหรอ จะรอ พูดได้ไหมเนี่ย ไม่พูดหรอ ไอ้แทงหมดอะใครไม่พูดอะ
เราพูดค่ะ
พี่เร่งจบไปหน่อยพี่ของนี้
เราพูด
ไม่มีอะไรเลยไปดีกว่า หลง
นี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่ะแต่เขาไม่พูดแต่กูอ่ะรถคันนั้นใช่รถของเขาไหม ลองไปดูดิ
กูไม่เคยขับคันนั้นให้มึงดูนะ
โอเค
มึงรู้ได้ไงว่ารถคุณรถกูได้ไงวะ
ชุบตรงนี้เลยครับหมอชุบเลยชุบเลยชุบเลยผมอยากรู้ว่าใคร ชุบเลยชุบเลย
ครับ ครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
แทงผิดหาเลยนะไอ้หลง
ลองถามดู
ฮัลโหลครับ ไม่พูดผมแทงอีกนะ ฮัลโหลครับ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ไอ้หลงไม่พูดว่ะ
ชุบแล้วแต่เขาไม่
ทำอะไรอ่ะ
นี่ว่าจะลาไม่
เอา
ไป ว่าจะให้ทำอะไรทีหลังเดี๋ยวบอกให้ก็บอกมาเดี๋ยวไปทำให้
โอเค
ฉินรู้สึกว่าน่า
พักก็ได้ค่ะ
จะกินแบบกินทั้งวันเลย
ทำอะไรครับ
แทงแล้วแหละไอ้หลงแทงเลย
ก็ได้ค่ะ
เพราะกูคือ
ระวังคุณหลิน
รถคุณได้ไงวะแม่
อย่า ขึ้นรถหน่อย
กูอยากรู้ว่ารถกูคุณได้ไงวะ เออแต่อย่าบอกเลยครับอย่าไปว่าเลยครับแค่ยังงงเฉยว่ารถคุณได้ไง คุณรถได้ไงอ่ะ คันนี้ผมไม่เคยใช้ไง
พี่ฟอร์ดอันนี้พี่ปล้นไปหมดแล้วใช่ปะ
ไม่มีแค่อะไรเลยมีแค่ยา
เขาไปที่ตู้เขาเก็บของไปแล้วเอาไปโรงพยาบาลเลยครับเอาไปโรงพยาบาลเลยครับ
เออหมอ หมอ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  โอเคครับ
ครับ
เออ เออรถหนูมีศพ
ฮะ
พี่เราต้องอุ้มไปว่ะ
ก็ต้องงั้นอ่ะต้องเอากลับโรงพยาบาล
โกโก้กูอะ เบบี้วัน
นะครับมัน
<coughs>
ที่ผมล็อกรถไม่ได้เพราะเมื่อกี้ขึ้นแล้วเฉย
โอ้ยพี่เขาถือปากหลามนี่น่ากลัวมากเลยอะ
ใช่น้องเราจะสู้เขาได้ไง
อืม <laughs> ไม่ไหวเลย
ไม่ตอนแรกผมโดนเตะลงรถครับผมไม่
เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลยพี่
ล็อกรถเพราะ ผมโดนเตะตกรถไง
<laughs> ก็ต้องกลับแล้วล่ะ
เขาน่าจะมี story อะไรกันหรือเปล่า
น่าจะ
นะครับผมไม่ได้แซะนะแต่ผมก็ไม่เคยขับให้ผมเลย
ผมชุบเองพี่คนเนี้ย
อ่ะฮะ
พับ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  ดีครับดีดีครับดี
ก็อย่าไปแซะเขาครับ
เออไม่ต้มมาม่าเลย
<laughs> พี่แกไม่ได้อยู่สามอันในตัวเนี่ย
ก็คือที่ขับไปกับคุณเก่า ผมไม่เคยผมขับอีกคันนะ
โกโก้กลัว
เออมึงจะกลัวแล้วหนาวะน้อง โอ้ยเอ้า
ก็ไม่ได้ร้อง ไม่ได้ร้องเลย
ฝากชุบหมอตรงฮอหน่อยครับมีหมอตกจากฮอคนหนึ่ง
เอ้าตรงไหนอ่ะ
ตรงฮอครับตรงฮอตรงฮอเลยครับตรงฮอ
โชดี้เพื่อน love
อะไรฮะ
กูเนี่ยกูเรียกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อตัวที
เรียกกูลากูไม่ลาเลยแต่นี่อยู่แต่โรงพยาบาล
แป๊บนึงกูใส่บินเขาก่อนเดี๋ยวเขาหนีกู
ใครจะหนีวะไอ้เหี้ยอยู่โรงพยาบาล
ไม่เมื่อกี้เขาวิ่งหนีกูแล้วรอบนึงแต่เขากูชุบเขาที่เลเบล รอแล้วครับผม
เออสัตว์จะแดกว่ะ ผมยืมจักรยานได้ไหมครับหมอ
ของคนไข้อ่ะ
ของคนไข้เหรอครับ
ใช่เสื้อขาวอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องผมต้องปิดจอผมก็ไม่ต้องมาเล่นดีกว่าครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยครับ เรื่องบังเอิญ
ถ้าไปก็ไม่จบ
เดี๋ยวหาว่าเปลี่ยนน้อยจำได้อีก โอ๊ย